กราบสวัสดีชาว Free Fire ชาววีและชาว Roblox ทุกท่านกันเลยนะครับผม วันนี้เราก็ยังอยู่กับคอนเซ็ปต์แจกโค้ดนะครับผม เราก็กลับมากับเอ่อเพจ ไอ ดี Shop เอ้ย ไอ ดี Star Shop นะครับผม ก็ห่างหายกันไปหลายวันกันเลยทีเดียว <coughs> ก็อย่างแรกเป็นธรรมเนียมของเรานะครับ คนที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ ก็กดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับ ใส่ชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่ท่านเลยนะครับ แล้วก็ใส่รหัสที่ตนเองสามารถจำได้สองครั้ง แล้วก็สองช่องนี้เลยนะครับ โอเค คนที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าสู่ระบบได้ตามปกติเลยนะครับผมชึบโอเคปั๊บ <coughs> โอเค เข้าสู่ระบบสำเร็จ โอ้โห ไม่ได้มานะ ผมก็ไม่ได้เข้าเพจมาเลยนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนใหม่หรือเปล่านะ มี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 ใช่ใช่มีของเปลี่ยนใหม่ ใช่ ผมสัมผัสได้มีการเปลี่ยนแปลง โอเค โอ้ ปีกนกลดพิเศษ ไอดีหัวบาววันก็ลด ฮ่าฮ่าตอนแรกเก้าสิบเก้าตอนนี้แปดสิบเก้าโอเค ส่วนท่านใดที่ได้ไอดีแล้วมาอวดก็มาอวดผม ก็ไอ้ทักไปเอออวดใน inbox ก็แสดงความยินดีนะครับ ใช่ครับผมไม่ได้ ไอดีลุ้นโชคแปดสิบเก้าบาทนะครับ มีบัตรไกด์หน้ากับบัตรอัพเวลนะ โอเคเราเลิกนอกเรื่อง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกอันนี้เอาไอดีไก่ปืนอัพอันนี้น่าจะใหม่ เอ้ยไม่ใช่ ไม่รู้อันไหนมาใหม่อ่ะ อันนี้น่าจะมาใหม่ไหมไอดีนักแข่ง ใช่ใช่ อันนี้น่าจะมาใหม่ ใส่ไฮไลท์ก็ยังคงเหมือนเดิม ราคาก็เพิ่งกลับมาลดนะครับ ส่วนกล้ามทองก็เพิ่งลดเหมือนกัน หัวขาวก็ไม่รู้ว่าตอนแรกลดไหม น่าจะลดแหละ บัตรเลอะไร ไอดีมหารวย อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเนาะ โอเค ไม่เป็นไร สำหรับจัดเราก็ไปดู point ของเราแล้วเลย point ของเราก็ตอนนี้ก็มี ห้าสิบเอ็ด point นะครับผม ก็ท่านใดที่ต้องการเติม point เพิ่มก็สามารถเติมทาง True Money Wallet ตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ใส่ลิงก์แล้วกดทำรายการไปได้เลยครับผม อ่า ส่วนท่านใดต้องการจะวัดความเกลือของตัวนี้ก็สามารถมาสุ่มได้นะครับผม เอ่อ เดี๋ยวให้ผมเก็บเยอะกว่านี้ ผมจะมาทำคลิปสุ่มแล้วกันเนาะ โอเค และจานหลักของเราวันนี้นะครับผม ก็คือ ปีกกาใหญ่เปิด S T A R P O N E ปีกกาใหญ่ปิดนะครับผม อีกครั้งนะครับ ปีกกาใหญ่เปิด S T A R P O N E ปีกกาใหญ่ปิดนะครับ โอเค กดไปเลยครับอ่าห้า ห้าบาทนะครับ รวมเป็น ห้าสิบหก บาท โอเค ถูกต้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่อง YuGiTo ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม แล้วก็นะครับ ผมก็จะอืมทำเรียกว่าไงดีทำการสุ่มแจก ไอ ดี เกม One Piece นะครับผม บางคนก็อาจจะเข้าใจผิดเรื่อง ไอ ดี เกมเป็น ไอ ดี เกม Free Fire นะ แต่ถ้าถามว่าของผมมีไหมมันของผมก็มีแหละ แต่มันเป็น ไอ ดี ที่ผมไม่ได้เล่นนานแล้วไง ของเติมก็อยู่ในนั้นแหละครับ แต่ผมเลิกเล่นแล้วไงแบบไม่ไม่ไม่อยากไปเล่นแล้ว แต่ก็คลิปพวกพี่เขาเล่นเกม Free Fire ผมก็ดูบ้างไม่ดูบ้างนะครับ ก็นั่นแหละครับ มันก็มีแต่สมัยก่อนกับตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนพอสมควรเนาะก็ไม่เป็นไรก็สำหรับนี้ก็บ่นมาเยอะแล้วก็ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน